แดนสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง chunmei อายจ้งเหวินค่ะ วันนี้นะคะเราเปิดกล้องกันนะคะ สถานที่ที่แปลกตานะคะ ก็คือวันนี้สายป่านเข้าป่านะคะทุกคน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ สายป่านยังอยู่ดี ก็วันนี้นะคะพาทุกๆคน มาทำ challenge นะคะ หาสถานที่ในการถ่ายรูปประกอบกับชุดฮั่นฝูนะคะ ซึ่งเราแบบได้ทำอันนั้นแล้วนะ ทำทำทรงผมมาแล้วนะคะทุกคน อุ้ยเอียงเอียงนิดนึง ที่จริงอ่ะ เราไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะพาเพื่อนๆมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ทุกคน เราตั้งใจว่าจะพาเพื่อนๆไปทัวร์ที่โรงเรียนของเรากัน แต่ว่าแต่ว่า มันเกิดเหตุสุดวิสัยนะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกัน ซึ่งวันนี้นะคะก็เอาแบบเตรียมของมาแล้วเรียบร้อย ดูสิทุกคน ของเรา เนี่ย ก็คือกระเป๋ายังนอนแอ้งแม้งอยู่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ โอเค เราเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราเลือกเป็นชุดสีม่วงนะคะ แล้วก็เราจะไปหาสถานที่ location ในการถ่ายกัน ซึ่ง ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานะคะ เพราะว่าที่จริงไม่ได้เตรียมไง แบบตั้งใจจะไปโรงเรียนแต่มันเกิดเหตุสุดวิสัยก่อน ก็ตั้งใจว่าไปโรงเรียนอะยังไงเวลาเราทำวิดีโอใช่ไหมเราก็เดินถือกล้องแล้วเราก็พาทุกคนทัวร์สถานที่อย่างนี้ใช่ไหม แต่มันเกิดเหตุสุดวิสัยนะคะ ทุกคนก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่จริง ๆ ไว้เอาไว้คลิปหน้าเนาะเราจะพาทุกคนไปทัวร์โรงเรียนจริง ๆ กันนะคะ ครั้งนี้มันเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆ เราก็เลยเปลี่ยน challenge กันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา หา location กันนะคะ แถวนี้ แล้วก็จะถ่ายยังไงนั้นก็ต้อง พึ่งสิ่งของที่เอามานะคะ ก็คือมีกระเป๋าแก้วน้ำอะไรเงี้ยเผื่อมันเอามาตั้งกล้องถ่ายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาสถานที่ location กันนะคะ นี่นะคะ จริง ๆ ตรงเนี้ยคือสถานที่ถ่ายสวยมากเลย อันนี้มันจะเป็นพุ่มไม้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะจะเอาอะไรตั้งกล้องถ่ายนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีเป็นก้อนหินตรงนี้เนาะ มีตรงไหนอีกอะ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบบ หาที่เหมาะๆกัน น่าจะนั่งตรงก้อนหินได้นะคะ ทุกคน นั่งตรงก้อนหินคือวันนี้นะคะ ชุดพร้อมเซ็ตมากเลยแต่ว่ามาในรองเท้าแตะนะคะ ทุกคน นี่นี่นี่คือชุดเรานะคะ ผิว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 แต่มาในรองเท้าแตะนะคะโหลายเพนกวินด้วยสีแดงแป๊ดเลย ที่จริงว่าจะเอารองเท้าอันนั้นมาแล้วรองเท้าใส่แบบกับชุดฮั่นฝูอะแต่มัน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 ไม่ได้ไงทุกคน มันของมันเยอะเกินไปแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะหาถ่ายตรงนี้เนาะ แถวแถวตรงนี้ อาจจะนั่งตรงก้อนหินแล้วก็ น่าจะตั้งกล้องถ่ายนะคะ เราขอหาแบบของในการตั้งกล้องถ่ายก่อน เอาอะไรดีเนาะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้สถานที่ในการถ่ายแล้วนะคะ นั่งกับก้อนหินนะคะ ทุกคนดูรองเท้าค่ะ ดูชุดค่ะ นี่นะคะ กับก้อนหินค่ะ เราจะใช้ก้อนหินนะคะ เป็นขาตั้งกล้องกัน ดูว่าจะรอดไหมนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจัดท่านะคะทุกคน อีกนิดนึง อีกนิดนึงเราจะลงไปนอนกับพื้นแล้วนะคะ อันนี้เรานอนกับก้อนหินอยู่ ลำบากมากเลยนะคะ คือแบบอยากให้ในอำเภอที่ <laughs> ป่านอยู่อะมีคนชอบชุดฮั่นฝูประมาณสักห้าหกคนอะคือมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก อันเนี้ยคือน่าจะเป็นคนเดียวที่ชอบชุดฮั่นฝูในอำเภอมะปรางแล้วอะน่าสงสารตัวเองมาก คือจะถ่ายรูปทีนึงก็คือแบบตั้งกล้องเองนะคะ แต่งหน้าแต่งเองค่ะ น่าสงสารมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อเลยค่ะ
停止的黄鹂兜圈，西风绕枝头。坐船帆，蓝江拨开雾霭迷茫，不觉
เราก็ถ่ายรูปได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพักกินข้าวกันสักครู่นะคะ เพราะตอนนี้ตอนเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อน แบบถ่ายเยอะมากนะคะ ขาตั้งกล้องของเราก็คือก้อนหินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ เราหาสถานที่ location นะคะ ในการกินข้าวได้แล้วนะคะ ลมเย็นมากนะคะสำหรับข้าวกลางวันของเรานะคะ ซื้อมาตั้งแต่เช้านะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีเป็นเอ่อข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะทุกคน เป็นข้าวเหนียวไก่ย่าง แล้วก็เป็นขนม เดี๋ยวเราจะกินข้าวพักกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาหาสถานที่ location แถวๆนี้ถ่ายรูปอีกสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะแบบกลับบ้านกัน <laughs> นี่คือถ่ายตั้งแต่แบบตั้งแต่กี่โมงเอ่ย ตั้งแต่ประมาณห้าโมงได้นะ ห้าโมงเช้าเนาะ จนตอนนี้คือตอนบ่ายแล้ว คือเราใช้เวลาถ่ายทั้งหมดสองชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกนะคะ เป็นสามชั่วโมง เดี๋ยวขอพักกินข้าวแป๊บนึงนะคะ นะคะ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ยังแบบ <laughs> มีกุ้ยช่ายติดฟันอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูปกันนะคะ นี่ นี่นะคะ คือสถานที่ที่เราจะมาถ่าย คือมันโล่งๆเนาะ แต่ว่าทุกคนเห็นต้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 นไผ่ข้างหลังปะ มันไม่โฟกัสให้อ่ะ เนี่ยต้นไผ่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน
云动起金明禅，雨追记忆莲，存在点燃勾勒这世间。缘起的一眼，定格了三生千年。
君不见，且起舞翩翩；君不见，且鼓瑟绵绵。君不见，且嫣然一笑醉人容颜。